ดูวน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 จะมากินปลา ทุกคนข้างหลังนั้นคือปลาทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวบีพาลงไปดูด้วย สวัสดีก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลย ก็วันนี้เนาะเมื่อกี้เองทุกคนบีกำลังจะออกจากซาวน่านี่คือเป่าผมยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ บีเพิ่งจะออกจากซาวน่าได้ยินเสียงโทรศัพท์เขาโทรมาหาพี่ติ๊กเนาะบอกว่าเอ่อมาเอาปลาอะไรอย่างงี้พอดีว่าพี่ติ๊กเข้าซาวน่าอยู่บีก็เลยรีบรับโทรศัพท์แทนพอดูแล้วเฮ้ยชื่อคนนี้นี่อะไรประมาณนี้เนาะเออนั่นแหละบีก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะมาเอานะคะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะบีก็รีบบอกเพื่อนทุกคนลงไปในเฟซนู่นนี่นั่นเนาะแต่คือแบบยังไม่มีเสียงตอบรับยกเว้นพี่ปลาคนเดียวนะพี่ปลาว่าคือดื่มแล้วก็เลยขับรถมาไม่ได้เนาะโอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูปลากันเลยทุกคนว่ามีปลาอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะบอกทุกคนว่าอันนี้คือปลาเขาลากขึ้นมาให้ฟรีนะคะ คือถ้าเราไม่เอาเนี่ยเขาก็จะเอาไปให้สัตว์ป่าเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะเนาะก็คนที่ดูเก่าๆก็คงจะรู้รู้แล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าถามกันเข้ามาเนาะเมื่อไหร่เขาจะลากปลาโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาครั้งเนี้ยเขาบอกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่คือในความคิดของเรามันดูเหมือนน้อยใช่ไหมทุกคน แต่เรือมันใหญ่มากเลยนะ เรือใหญ่ๆคือมันกำลังพอดีแหละพูดถึงอะแล้วเขาก็บอกว่ามันมีปลามุยกูด้วยนะบีรีบมาเอาอะไรอย่างเงี้ยบีก็เลยเออพี่ติ๊กบอกว่าบีบีเก็บมุยกูมาเยอะมุยกูคือปลาแบบเนี้ยค่ะ ปลาที่เขาขายตามช็อปที่มันมีราคาแพงนิดนึงอะเนี่ยค่ะ อืมอันนี้ค่ะถ้าใครอยู่ที่ฟินแลนด์ก็จะรู้เนาะมุยกูคืออะไรเนี่ยเป็นปลาแบบนี้นะคะ แล้วก็คนฟินเขาจะนิยมกินกันนะคะ แล้วก็ปลาอันนี้ก็คือปลา särki särki นะคะเนี่ยเนาะอันนี้เป็นปลาคล้ายปลาขาวบ้านเราไหมอืมเห็นพี่ๆเขาบอกมานะคะ แล้วก็จะมีตัวแบบนี้ด้วย อันนี้ก็คือ ahven ahven นะคะนี่ ก็เป็นปลาแบบไหนล่ะบ้านเรามันมีไหมแบบเนี้ยเนี่ยค่ะทุกคน มันก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ผสมผสมกันไปเนาะ อันนั้นคือตัวใหญ่ทุกคนดู นี่ค่ะ อันนี้คือตัวใหญ่ อืม ตัวใหญ่เลยนะ แต่แบบนี้บีไม่ได้เอานะคะ คือวันนี้บีจะเอาเฉพาะตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้ทุกคน เออ เพราะว่ามันไม่ต้องไปแบบว่าเอาคงเอาขี้ออก เพราะมันไม่มีขี้เลยทุกคน เออ ล้างๆนะคะ แล้วก็หมักเกลือรสดี แล้วก็ทิ้งลงในกระทะเลยจ้ะ ปะรีบมาเก็บกันดีกว่า เดี๋ยวบีจะเก็บปลานี้ก่อน นี่นะคะ มุยกูเนี่ยเนาะ เพราะว่าอันนี้คือเขาเก็บไปแล้วนะคะ มุยกูเนี่ยเนาะ คนที่เขาลากปลาเนี่ยเขาเก็บไปแล้ว อืม ถามว่าถ้าใครเพิ่งจะมาติดตามเนาะทำไมเขาลากไปทิ้งคะ เพราะว่าเขาทำความสะอาดท้องทะเลนะคะ เนาะ เขาทำความสะอาดท้องทะเลก็เลยต้องอ่าลากปลาไปทิ้ง เพราะว่าปลาไอ้แบบเนี้ยค่ะ ปลาแบบเนี้ย ปลาแซรกีปลา ปลาขาวปลาอะไรเงี้ย เออเขาจะ มัน มัน มันคือปลาขยะของทางฟินแลนด์เขาอะค่ะ เออเขาก็เลยต้องลากทิ้งเนาะ เพราะว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมัน มันออกลูกมาเยอะมาก เป็นกี่ล้านสิบ <laughs> สิบล้านกี่กี่ล้านตัวละเออ มันเยอะ มันเยอะมากจริงนะคะ มันไปทำความเสียหายให้ท้องทะเลเนาะ นั่นก็หมายถึงว่าไปขี้อะไรเงี้ยเออ พยาธิก็จะเยอะอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป อืม นี่นะทุกคน อุ้ยนี่โอ้ยเห็นแล้วก็หิวตำแตงขึ้นมาทันทีเลยจ้ะคือน้ำลายนี่หิวตำแตงนะเนี่ย <laughs> ในหัวคิดเนี่ยปากก็พูดไปในหัวก็คิดไปเอ้ย อยากกินตำแตงนี่นี่ นี่ อืม โอ้โหมันก็เยอะอยู่นะทุกคนอุ้ยเยอะมากเลยดู โอ้ย คิดถึงบ้านเราเลยเนาะคือแบบว่าถ้าแบบเนี้ยโอ้โหทุกคนอันนี้เขาลากทิ้งอ่ะบ้านเราต้องไปหา อืม โอ้ย นี่ถ้าอยู่บ้านเรานี่ถ้าเรียกมาเอาอย่างงี้โอ้โห ไม่เหลือคิดถึงเนาะอืมนี่ค่ะ มุยกุ ตาใสแจ๋ว สดๆจากทะเลเลยจ้ะนู่น อ่ะเดี๋ยวบีจะเลือกใส่อันนี้ก่อน ดูยังดิ้นอยู่เลยจ้ะสดมาก สดมากสรุปก็ยังไม่มีใครมานะทุกคนเออบีก็ไม่รู้เขาจะมากันหรือเปล่าเนาะเพราะว่าก่อนหน้านู้นน่ะ ก็มีแต่คนไทยพี่ๆคนไทยเนี่ยแหละบีปลามารีบบอกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่พอบีบอกปุ๊บ ก็ไม่มีใครมา อาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าดูเฟซดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนี่ยเนี่ยปลาตัวเล็กกว่านี้ทุกคนเนี่ยเงี้ย เออแบบเนี้ย บีก็จะ นี่ เอาลงไปเลยจ้ะนี่รวมๆกันแล้วค่อยไปแยกที่บ้านอีกทีหนึ่งดู อุ้ยตัวเล็กๆอ่ะอืม นี่ ก็เลยไม่รู้จะหยิบตรงไหนอืมเอาเฉพาะแบบนี้ นี่ล้างๆโรยเกลือเลยจ้าจริงๆไม่ต้องใส่รสดีก็ได้เพราะว่ามันมีความแบบว่าเฟรชมาก อืม อืม เออปลาใหม่ๆนี่มันไม่ค่อยคาวนะทุกคนเนาะ <laughs> เป็นไหมใครเป็นบ้าง เห็นปลาเยอะแบบนี้นึกว่าจะคาว อืม มันใหม่ไงมันสดมากมันก็เลยไม่คาว อืมนี่ อันนี้บีจะเอาไปเก็บไว้ทอดกินแค่นั้นเองเนาะ เวลาช่วงหน้าหนาวเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ยส่วนมากคนไทยเราก็เนี่ยแหละจับทอดอะไรทำอะไรกินนะคะเนี่ยตำแตงส้มตำอะไรก็ว่ากันไปอืม นี่ อืมนี่เทเลยจ้า เทเลยนี่ ใบไม้ไม่รับประทานค่ะ นี่ วีนี้ตัวใหญ่ไปนี้ตัวใหญ่ไป <laughs> นี่ใหญ่แล้วนะ ทิ้งจ้ะ เดี๋ยวอีกนิดหน่อย ทุกคนมันเยอะบีเลยไม่รู้จะเก็บตรงไหนเนี่ย อืม เดี๋ยวถ้างั้นนะบีจะเก็บ เก็บปลาไอปลาไอตัวเนี้ย นี่นะคะมุยกูเนี่ยไปให้พี่สาวพี่ติ๊กด้วยดีกว่าอืม อุ้ยมันเยอะนะเนี่ย เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ช็อปไงมันแพงแพงเหมือนกันนะปลาเนี่ยทุกคน อืมเพราะว่าไอตัวเนี้ยคือเวลาเขาเอาออกมาทำกินทำไงรู้ไหมเขาแค่หักหัวค่ะแล้วก็มันก็จะดึงไส้หักหัวปุ๊บแล้วก็ดึงไส้แล้วก็ลากๆออกมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาไปผัดไปผัดกับเนยเออแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ใส่ใส่เกล็ดขนมปังอืมใส่เกล็ดขนมปังดำอะไรเงี้ยทุกคนมันก็จะอร่อยมากคนฟินนี่จะแบบว่าชอบมาก เมนูปลามุยกุ มุยกุ โอ้ยหิว <laughs> พูดแล้วก็หิว โอ้โหนู่นนู่นนู่นมานี่มานี่มานี่ นี่ โอ้ยไม่มีคนมาเอาเลยทุกคน เสียดายเนาะ เสียดายจริงๆ เพราะบางทีอย่างเงี้ย เอ่อเขาก็บอกไม่ได้ว่าคนที่ลงไปลากปลานะ เขาก็บอกไม่ได้ว่าเขาจะได้ปลาเอ่อเยอะหรือเปล่า แบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่กล้าที่จะบอกเรา เพราะเอ่อว่า เอ้ย เดี๋ยววันเสาร์นี้จะลงไปลากนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาต้องลงไปก่อนไงทุกคน แล้วพอเห็นฝูงปลาน่ะ เออ เขาได้ปลาเงี้ย แล้วขึ้นฝั่งเงี้ย เขาถึงจะบอกแล้วว่า เออ ได้ปลาแล้วนะอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่ามีความรับผิดชอบที่ต้องมาบอกเราใช่ไหม เพราะว่าเขาให้ฟรีเนาะ อืม นั่นแหละ บางทีเขาก็กำลังจะลากขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาก็บอกเรา แต่วันเนี้ยเขาบอกช้าหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย เพราะว่าปลามันมาถึงชายฝั่งแล้วอะไรเงี้ย อืม พอก่อนหน้านู้นเขาก็จะบอกเราว่า เออ บี้เดี๋ยวปลาจะขึ้นมาถึงประมาณนี้นี่นี่อะไรเงี้ย เออ เพื่อนๆก็คนไทยก็ เอ่อ ก็จะได้มารอกันอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ครั้งนี้ก็แบบ เนาะ ก็ยังว่าแหละ อืม ไม่เป็นไร ก็ถ้าไม่ได้ครั้งนี้ก็ต้องเป็นครั้งหน้า ถ้าใครมาไม่ทัน เพราะว่าบีก็ไม่รู้ว่าครั้งหน้าเขาจะลากอีกหรือเปล่าเงี้ย คือตอบไม่ได้ไงทุกคน เขาก็ยังไม่รู้ คือถ้าเขาว่างเขาก็ไปลากอะไรเงี้ย เขาไม่ว่างเขาก็ไม่ไปลาก เพราะว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานที่แบบว่าเหมือนกับงานอดิเรกเนาะ free time อะไรเงี้ย คือแบบว่า เออ มีเวลาก็ไปลาก ไม่มีเวลาก็ไม่ทำ อืม เพราะเขาไม่ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลอะไรเงี้ยนะ นี่คือเขาทำด้วยความสมัครใจ อุ้ย อุ้ยโดน อืม ทำด้วยความสมัครใจ เขารักท้องทะเลรักป่าอะไรเงี้ยทุกคน อืม ถ้าถามว่า ถ้าแบบเนี้ย แล้วมันเหลือเยอะแบบเนี้ยจะเอาไปทำอะไร <laughs> ก็เดี๋ยวเขาจะลากเอาไป เอาไปทิ้งในป่าค่ะ เอาไปให้ตัวมูสตัวสุนัข สุนัขหมาป่ากินอะไรประมาณเนี้ย อืม โอ้ย อะไรแบบนี้ก็น่าจะเอาแบบว่า อืม ขอดเกล็ดเลยจ้า แล้วก็เอาไปทอด ก็น่าจะอร่อย มีคนจะเอาไหมตัวใหญ่ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ แต่ว่าอันเนี้ย มันดีมาก อืม ทุกคนบีคิดว่าบีก็คงจะเอา อ่า ตัวไอ้นี่เนาะ ไอ้ตัวเล็กแบบเนี้ย เอาไป เอาไปเสริมกันนิดนึง เออ คือแบบตัวใหญ่แบบเนี้ยก็จะไม่เอา <laughs> ก็จะเอาประมาณนี้ อืม เพราะว่ามันทำง่ายมากกว่า อืม แบบเนี้ย นี่ เอาไปทอด แต่ทอดกินเย็นเนี่ยแหละ คือแบบว่าไม่ได้ทำแบบอะไรมากมาย หรือไม่ก็อาจจะแบบว่า เออ เก็บไว้ในช่องแข็ง ทุกคนได้ยินเสียงไหม อันนั้นคือช่วงล่าตัวมูดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงล่าตัวมูด ตอนแรกบีกะบีนึกว่าเขาจะไม่ลากด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของการล่าตัวมูดแล้วไง อืม แล้วก็พวกฤดูกาลของการล่าอะไรอะ พวกเป็ด พวกห่าน พวกอะไรอย่างเงี้ย อ่า สัตว์ป่า สัตว์ สัตว์ธรรมชาติตามธรรมชาติ เออ เขาก็ล่าได้แล้วเนาะ นั่นแหละ พอเขาแบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะ คนที่อยู่แบบว่า เนี่ย ฝั่งแบบ เออ แถวชนบทแบบบ้านบีอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่า เออ อยู่มักกี่กัน อยู่บ้านพักร้อนกัน แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรแบบเนี้ย อืม นั่นแหละ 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 โอ้ยก็เลยไม่รู้จะเอาตรงไหนทุกคน เยอะไปหมดเลย เยอะไปหมดเลยดู อืม เอานกหายหมดตอนนี้มีแต่กาได้ยินเสียงกา นกหายหมด บีมาแย่งปลา อืม มันก็ยังมีตัวที่อยู่ป่ะไอแบบเนี้ยคือบีไม่เอาเลยนะอืมเพราะว่ามันขอดเกล็ดยากไงทุกคนเนี่ยอันเนี้ยอืม โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่น่ากินจังเลยเนาะ เนี่ย เอาไปทำปลาส้มก็คงจะไม่คือเพราะว่าทำไม่เป็น <laughs> แต่มีพี่คนไทยเขามาให้พี่ปูเอามาเอาปลาส้มมาแลกเห็ดบีอืมบีเก็บเห็ดให้เขาเห็ดเห็ดอะไรนะอ่าเห็ดหนังไก่อะทุกคนที่บีเก็บไปให้พี่คนไทยนั่นแหละ เขาเอาปลาส้มมาแลกอืมปลาส้มแล้วก็ปลาแห้งปลาเค็มอะไรเงี้ยค่ะเขาทำเขาไปตกปลาแบบนี้แหละ ตกปลาแล้วก็ได้ปลาแบบนี้มาเนี่ย เนี่ยปลาตัวเนี้ยเนี่ยตัวใหญ่แบบเนี้ยเขาเอามาทำอืม นั่นแหละโอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ ไม่อยากได้อยากได้ตัวเล็กๆมันทำกินแล้วมันอร่อยกว่ามันจะเวลาเราไปทอดครั้งนี้บีจะไม่ทอดนะบีจะใส่ไอ้เครื่องที่บีได้มาใหม่นะอืมมันก็จะแบบเป็นแบบไร้น้ำมันแล้วก็แบบทอดกรอบๆจ้ะอืมโอ้ยหิว โอ้ย อืม โอ้ยเยอะ เยอะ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 ทุกคนนู่นตรงนู้นไปไม่ถึงค่ะ อืมบีเอาแค่นี้ละบีไม่อยากจะเหยียบปลาไปเนาะเพราะไม่งั้นนะมันก็ต้องแบบว่านู่นไปนู่นไปนู่นโอ้ยไม่ไหว นี่จะประมาณนี้เลย ทางเราคิดว่าน่าจะพอแหละ ประมาณนี้เลยทุกคนอืมก็ถุงนึงอ่ะแต่คือมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายเพราะบีไม่อยากจะเอาเยอะขนาดนั้นเนาะอืมเพราะว่า ถ้าเราเอาไปอย่างเงี้ยเราต้องรีบทำกินเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวมันก็มันเข้าช่องแข็งไม่ได้อย่างที่ทุกคนเห็นช่องแข็งบีอ่ะมันมีที่ไหม ไม่มีจ้ะเต็มทุกที่นะคะอืม โอ้โหทุกคนดู บีเจอตัวเนี้ยตรงจากตรงนู้นอ่ะอืมอุ้ยเราจะเอาไหม มันใหญ่จังเลย มันใหญ่จังเลย ไอแบบนี้ไอไอปลาตัวเนี้ยก็คือปลา อันไหนล่ะอ่าไอปลาตัวนี้ก็คือปลา เดี๋ยวนะ ซูตริไม่ใช่ซูตริอะไรนะปลาโซริปลาโซริ ที่อันเนี้ยคาดว่ามันน่าจะมีพยาธิเอาจริงๆตัวเนี้ยเพราะว่าพยาธิชอบอยู่ตามตัวเนี้ยอืม หุยนี่เฮ้ยหรือจะเอาสักสามสี่ตัวดี โอ้ยเนี่ยอดไม่ได้เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ยเอื้อมนี่ อ่ะเอาไปสักสามสี่ตัว นี่นะคะเอาไปแค่นี้ก็พอหนึ่งสองสามสี่ เพื่อได้ทอดกินเย็นนี้อืม นี่ อืมพอแล้วแหละเดี๋ยวถ้าคุยไปก็เจอเห็นไหม อ่ะแค่นี้ก็พอตัวใหญ่นะคะดู โอ้ปลาฟรีจ้ะ โอ้โห โอ้ยทุกคนทำไมบีคิดถึงเมืองไทยจังเลยเนี่ยบีอยาก โอ้เนาะเออบ้านเราอ่ะ โอ้ทุกคน ตัวใหญ่อ่ะ โอ้ยบีก็คงจะพอแล้วแหละอืม คงไม่ได้ แบบว่าตักไปอะไรมากมายเนาะ นี่ทุกคนมุ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ เสียดายมาก เยอะค่ะทุกคนบีคิดว่า เราก็คงจะต้องกลับแล้วล่ะบีนั่งอยู่ตรงนี้ประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะก็ยังไม่มีใครมาเลยนะคะแล้วก็อันนี้ถุงของบีเนาะอืมก็จะได้ประมาณนี้แหละโอเคถ้างั้นบีไปแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าสมมติว่าเขาลากอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูหวังว่าตอนนั้นเพื่อนคนไทยคนไทย <laughs> จะเริ่มจะหนาวแล้วหวังว่าตอนนั้นเพื่อนคนเพื่อนคนไทยนะคะก็คงจะ มาเอาปลาแล้วก็สนุกสนานเหมือนปีที่แล้วนะเพราะว่าปีที่แล้วว่าเยอะมากเลยแต่ปีนี้ยังไม่มีคนเลยทุกคน เออนั่นแหละ เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโอเคชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งนะคะเพราะว่าถ้าบีอัพคลิปครั้งหน้าเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาเตือนทันทีเลยนะคะวันนี้บีไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ฟูทอดจ้ะ